Channel นะคลิปนี้นะครับผมมา เปิดตรงนี้เลยนะครับให้ดูกัน ก็มีแป้งนะแล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยแล้วก็เทมันฝรั่งลงไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้แป้งติดตัวมันฝรั่ง
มีเป็นโค้กแล้วก็มีคูปองซิมอนมีแจกฟรีให้ด้วยเผื่อ
นี่อันนี้ก็จะเป็น รอบที่หนึ่ง อันนี้จะเป็น รอบที่สอง
เราได้รับแม่สุด ไม่มีแห่งรู้จักเราน้องๆหนูๆที่เดิน
ของ ซ้ายเขย่าโลก
นะครับ ไฟแล้วก็ไฟแดงคือ
ตัวผง ที่ว่าเอามาเขย่านะครับก็จะ
จะมีในเรื่องของไข่เค็มนะครับวิงแซ่บต้มยำนะครับพิซซ่านะครับหม่าล่าเผ็ดเผ็ดมาก
ที่นี่เขาจะชอบกินผสมกัน
อ๋อก็จะผสมอย่างเช่น
เพิ่งมาครั้งแรกเพราะมาหลายครั้งแล้วมัน
มันหมด
ต่อคิวยาวยาวมาก
คิวยาวยาว สวัสดีครับปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel คลิปนี้นะครับเราพามาดูนี่เลยนะสำหรับร้านนี้นะครับ มันฝรั่งทอดนะครับมันฝรั่งทอดอร่อยชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับนี่เลยร้าน คิวยาวมากให้ดูเขียวก่อนด้านหลังผมนี่นะ แถวยาวมากนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น EP พิเศษนะครับคลิปนี้คือ ทางร้านเนี่ยนะครับจะแจกสูตรให้ทุกท่านนะครับรับชมคลิปนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเอาไป ประกอบอาชีพได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับไปเลยครับ นี่นะครับสวัสดีครับ เนี่ยปักหลัก Channel นะคลิปนี้นะครับผมมา เปิดตรงนี้เลยนะครับให้ดูกัน จัดจ่าตรงนี้เลยเห็นกันนะครับว่า ใช้อะไรยังไงนะครับ ก็มีแป้งนะแล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวมันฝรั่งก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีใส่อะไรเพิ่มไหม ไม่มีแล้วมีก็มีแป้งกับน้ำ นะครับอันนี้เป็นน้ำต้มพิเศษนะครับมาจากบ้านนะปรุงมาแล้วไม่ใช่หยอกเล่นน้ำเปล่านะ
เปล่า
เนี่ยแล้วก็เทมันฝรั่งลงไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้แป้งติดตัวมันฝรั่ง นะครับ อันนี้เติมน้ำเพราะว่ามันเหนียวไปใช่ไหม
คนเลย ขนมนะคะไม่ต้องทานได้ลองทาน อร่อยมากมาก
เสร็จแล้วเนี่ยนะแล้วก็เอาไป ทอดนะครับอันนี้คือจะเป็นการทอดครั้งที่หนึ่งก่อนเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะทอด2ครั้งนะครับ
คุ้มมากๆเลย ถ้าเรานำตัวคูปองฟิตนะคะไปแช่นะคะ
นี่อันนี้ ก็คือประมาณ 50% ก่อนนะครับในการทอดนะ
สามารถนำคูปองตัวนี้นะคะไปได้นะคะที่ร้านข้าวต้มของเราได้เลยนะคะฝั่งตรงข้ามนะคะกับข้าวของเราจะร้านของเราจะอยู่บริเวณด้านหน้าร้านค้าเลยนะคะ เดินทางสะดวกมากเลยก็ถูกสามารถ สแกนรูป ที่ก้าวหน้าถูกได้เลยนะคะ วันนี้เรามา นะคะกันที่ตลาดบางใหญ่ ร้านของเราเนี่ยจะอยู่ ในหน้าของ
นี่นะครับส่วนตัวแป้งก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะ นี่นะ
ร้านทางข้าวแกงของเรานะคะเป็น แกน QR code เพิ่มเติม ถ้าเราเคยลองทานมาหรือยัง
อะไรนะครับ คนเยอะทุกวันนะครับ ทอดไม่ทันเลยนะตอนนี้นะ นี่อันนี้จะเป็นทอดครั้งที่หนึ่งนะครับ
นี่นะคะนี่เลยนะคะบริเวณหน้า นะคะวันนี้ทีมสแกน QR code นะคะ นะคะ Taco Bell ค่ะ พี่มาสแกนกันเพิ่มได้นะคะ มีเป็นโค้กแล้วก็มีคูปอง Cinnamon Twist แจกฟรีให้ด้วยเผื่อ
นี่อันนี้ก็จะเป็น รอบที่หนึ่ง อันนี้จะเป็น
ของ Cinnamon Twist
รอบที่ สอง นะครับ
แล้วก็ดูเมนูได้ในร้านแล้วก็ซื้อทาโก้บริโต้มาลองทานกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ สแกน QR code เพิ่มเพื่อนกันได้นะคะ วันนี้เรามีเป็นคูปอง Cinnamon Twist นะคะกับโค้ก180 ml ฟรีให้ด้วยนะคะ พวกเราจาก Taco Bell Thailand ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆมาร่วมสนุกกันก่อนได้นะคะเพียงสแกน QR code เองง่ายเลยเป็นโค้กขนาด 180 ml ค่ะคูปองแลกฟรีขนมหวานนะคะ เป็น Cinnamon Twist นะคะ เผื่อเดินห้างเซ็นทรัลเวสเกตก็มาแลกดูอยากหา อาหารทานนะคะ ในช่วงเย็นนะคะวันนี้มาร่วมสแกน QR code กันก่อนได้นะคะ
ไม่ฟังล้างเร็วเหรอ
สแกน QR code กันก่อนได้นะคะมีคูปอง Cinnamon Twist ด้วยนะคะโค้ก180 ml
ก็80 ไม่เหลือครึ่งนะ วันนี้กลับก่อนเวลานะ มาพร้อมกับฝนเลยวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ Taco Bell Thailand นะคะ มาจากบูธนะคะหน้าตลาดบางใหญ่นะคะเพื่ออยากให้ทุกคนหันมารู้จักเราน้องๆหนูๆที่เดินผ่านนะคะ ไปเดินห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ มารับตัวคูปอง Cinnamon Twist แล้วก็โค้กกระป๋องนะคะ ไว้แลกที่ร้านก่อนได้นะคะ สวัสดีค่ะ มาสแกน QR code ของเราก่อนได้นะคะ ครั้งแรก คูปองแรกขนมหวานนะคะร้าน Taco Bell ของเราอยู่ตรง คูปองแรก Cinnamon Twist นะคะ เดี๋ยวโชว์ค่ะ ร้านเราอยู่ชั้น G บริเวณด้านหน้าทางเข้าเลย
นี่ให้ดูใช้น้ำมันนี่เลยยี่ห้อนี้นะสนับสนุนปักหลัก Channel เราได้นะครับ นะตั้งโชว์คือยี่ห้อนี้นะแต่ว่าเอามาทอดจริงเป็นอีกยี่ห้อ
ไม่ยี่ห้อเดียวกัน
<laughs> ยี่ห้อเดียวกันหยอกเล่น
มีขวดเล็กกับขวดใหญ่
อ๋อมีขวดเล็กกับขวดใหญ่นะ น้ำมันอย่างดีนะครับ อันนี้ใช้น้ำมันวันกี่ขวดเนี่ย
ประมาณวันละ2 ลัง24 ขวดค่ะ
24 ขวดนะครับในการทอดนะ
ตอนนี้ก็ลังละ820
ลังละ820 <laughs> นะครับ อันนี้จะเป็นการเขย่านะของ ซ้ายเขย่าโลกนะครับ ฝ่ายนักชกฝ่ายแดงคือ สายเขย่าโลกนะครับ ในมุมน้ำเงินนั้นนะครับ ขวาทะลวงหม้อนะใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นี่หยอกกันเล่น <laughs>
จากเราชิมนะคะวันนี้เรามีอย่างเดียว
นี่แล้วก็ มาตรงนี้นะครับผมจะ พูดคุยในเรื่องของตัวนี้จะเป็น ชีสนะครับสำหรับซื้อเพิ่มนะเอาไปจิ้มเพิ่มจุ่มเพิ่มนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวผง ที่ว่าเอามาเขย่านะครับก็จะมีในเรื่องของ ไข่เค็มนะครับวิงแซบต้มยำนะครับพิซซ่านะครับหม่าล่าเผ็ดเผ็ดมาก spicy นะครับ ปาปริก้าบาร์บีคิวสาหร่าย ชีสนะครับอันนี้
เกลือป่น
แล้วก็เกลือป่น อันนี้เป็น
ข้าวโพด
ข้าวโพดนะครับ แล้วก็ sour cream นะครับ spicy กับเผ็ดมากนี้ต่างกันยังไง
ต่างกันตรงที่ว่าเผ็ดมากมันจะเผ็ดกว่า spicy
อ๋อเผ็ดมากจะเผ็ดกว่า spicy นะครับ คือจริงๆ spicy ก็เผ็ดอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่
อันนี้จะเผ็ดมากกว่า นะครับ
ที่นี่เขาจะชอบกินผสมกัน
อ๋อก็จะผสมอย่างเช่น
นะเขาจะชอบกินชีสผสมบาร์บีคิวชี
อย่างชีสบาร์บีคิวชีสปาปริก้า
สปาปริก้าอะไรพวกนี้
อ๋อนะครับ เขาก็จะชอบผสมกันนะครับตอนนี้แถวจะออก
อ่า
นี่ก่อนนะครับพี่
คนไหนก่อนคะคนนี้นะคะ
วงเวียนใหญ่แล้วนะ
ข้าวโพดหวานกับ sour cream
ข้าวโพดผสม sour cream นะ
ข้าวโพดหวานกับ
คะ
sour cream นะครับ
เท่าไหร่ดีจ๊ะ30
30ค่ะ
30 บาทนะครับ อันนี้เขย่านี่มีสูตรไหมต้องวนซ้ายก่อนวนขวาก่อนไหม
เขย่า
เขย่าธรรมดา
เขย่าธรรมดานี่แหละจ้ะ
นะครับ
ให้มันทั่วก็ใช้ได้แล้ว
ให้มันคือให้ผงเนี่ยมาเกาะตามมันฝรั่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับอร่อยแล้วนะครับ นี่30 บาทไปแล้วนะครับ
50ครับ
เอาผงอะไรจ๊ะ
พิซซ่าครับ
เอาพิซซ่านะครับ
ไม่ถามลูกค้าบ้างว่าเป็นยังไงกินร้านนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงกินบ่อยไหม
ผมเพิ่งมาครั้งแรกเพราะมาหลายครั้งแล้วมัน
มันหมด
ต่อคิวยาวยาวมากเลย
คิวยาวยาวมากวันนี้โชคดีนะฝนมาตั้งเขามาลูกค้าเลยหลบก่อน
ครับ
เอาผงอะไรนะคะ
พิซซ่าครับ
พิซซ่า 50นะคะ
พิซซ่า
ครับ
อันนี้โชคดีแล้วนี่คือมาหลายครั้งแล้วเพิ่งจะได้กินครั้งแรก
เพราะมันเยอะจัดมันยาวจัดพี่
นะ แถวมันยาวจัดนะครับ
ยาวมากเลย
แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
แล้วรับรองว่าจะต้องมายอมต่อแถว
ใช่
<laughs> ขำอันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ
พี่บางทีต่อกับ
ต่อแถวรอมันฝรั่งค่ะ
อ่า ครับเสื้อดำเลยครับ
ไปต่อด้านนู้นเลยค่ะ
ไปต่อตรงไหนนะแถวอ่ะ
ต่อแถว
นู่นเลยครับ
ข้างหลังสุดเลยค่ะ
<laughs> ให้ดูมือแม่ค้า
สุดสายตาเลยค่ะ
สุดสายตาไปเลยนะครับ นี่ให้ดูแบบแถวยาวมากนะแบบ นี่นะโอ้ย ครับ
นี่ยังน้อยอยู่พี่
นี่ยังน้อยนะคือวันนี้น้อย
ยังวันนี้ไป
เอาอะไรลูก
เอาชีสถุงหนึ่งปาปริก้าถุงหนึ่งแล้วก็บาร์บีคิวถุงหนึ่งครับอย่างละ30
อ่า ค่ะ
อย่างละ30ตกลงกี่อย่าง
สามอย่าง
3อย่างนะ
ชีสหนึ่งปาปริก้าหนึ่งบาร์บีคิวหนึ่ง
แล้วก็ย้ำอีกทีนะคือดูคลิปผมเนี่ยคลิปนี้นะครับ คลิปพิเศษคลิปนี้นะก็คือ ในเรื่องของ สูตรเนี่ยนะครับก็ทางพี่เขาก็ได้บอกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับจริงๆที่พี่บอกมานี่ก็เอาไปทำขายได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ผมก็เลยจะไม่ลงเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันนะครับถ้าอยากได้ละเอียดกว่านี้ให้มาที่ร้านนะครับพิกัดนะครับก็อยู่ที่ตลาดบางใหญ่ นะครับตรงข้ามกับปักหมุดมาที่เซ็นทรัลเวสเกตนนทบุรีนะครับ มาที่เซ็นทรัลเวสเกตด้านนู้นนะครับเดินข้ามสะพานลอยลงสะพานลอยมาเจอร้านพี่เขาเลย นะครับ
แล้วก็อะไรอีกจ๊ะ อันนี้อย่างละถุงนะ จ้ะ ความกรอบ แล้วค่ะ นะคะ อะไรจ้า
หม่าล่า หม่าล่ากับสาหร่าย
ค่ะ
แล้วก็
สักครู่นะคะ
เอาบาร์บีคิว บาร์บีคิวกับปาปริก้า
หม่าล่าสาหร่ายผสมกัน40เท่าไหร่จ๊ะเอาเท่าไหร่
เอา 40
เอา 40หม่าล่ากับสาหร่ายผสมกันถุงหนึ่งแล้วไอ้สองถุงที่สอง
แล้วก็ บาร์บีคิวกับปาปริก้า
บาร์บีคิวปาปริก้าอีก40
นี่ให้ดูในถุงนะแบบ นี่แล้วโอ้โหนี่น่าทานมาก
อ่า
เดี๋ยวพี่เอานี้แล้วกันเอาเผ็ดมากกับ บาร์บีคิวแล้วกัน เผ็ดมากกับบาร์บีคิว
เวลาถามคุณแต่ว่าจะสตันไปหน่อยโอ้ยดูลูกค้า
ชีสกับปาปริก้า40 20 40
สองถุง
40 2นะคะ ชีสกับปาปริก้า
ตอนนี้ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ
ร้านอยู่ตัวนี้
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับปักหลัก Channel เราก็จะมาหาของอร่อยๆนะให้ท่านได้ตามมาชมตามมาชิมกันเป็นประจำเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ นี่
ขายทุกวันเหรอ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
แล้วต้องขายทุกวัน
อะไรนะครับ
นี่ก็ดูใน YouTube ขายทุกวันเหรอ
อ๋อครับ เอาไม่ถึงผมใช่ไหมถ่ายทุกวันใช่ไหมถ่ายประจำครับ
ก็ดู